บล็อกเกอร์ดังรัสเซียไฟเตอร์บอมเบอร์เสนอเงินหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐแลกมิราจหนึ่งคันถ้าใครทำตกได้ขณะเดียวกันสมรภูมิที่เคิร์สรัสเซียสูญเสียทหารกว่า สี่หมื่น นาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่หก กุมภาพันธ์หลังจากที่รัฐมนตรี ต่างประเทศของทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับได้มีการประกาศยืนยันนะครับว่ามิราจ สองพัน ห้า เอฟ นะครับลำแรกเดินทางมาถึงและก็ส่งมอบให้กับยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางฝั่งของรัสเซียก็ดูเหมือนว่ามีการสวนทันควันเลยนะครับโดยทางฝั่งบล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียอย่างเช่นบล็อกเกอร์ไฟเตอร์บอมเบอร์นี่แหละครับก็ได้มีการประกาศเลยนะครับว่ารัสเซียเสนอเงินรางวัล หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐสำหรับเครื่องบินขับไล่มิราจ สองพัน ลำแรกที่ตกในยูเครนหลังจากที่ถ้าเผื่อมีทหารหรือว่าหน่วยงานใดของรัสเซียเนี่ยครับสามารถจัดการมิราจ สองพัน ห้า ได้ก่อนหน้านี้มันก็เคยมีการนำเสนอนะครับว่าเงินรางวัลนี่แหละครับกับเครื่องบิน เอฟ สิบหก จำนวนเงินรางวัลหนึ่งล้านเหรียญเหมือนกันถ้าเผื่อว่ามีการสามารถไปจัดการหรือว่าทำลายหรือว่ายิงเครื่องบิน เอฟ สิบหก ลำแรกได้นั่นก็คือการนำเสนอเงินซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าเงินรางวัลนี่นะครับมันก็ยังไม่ได้แจกจ่ายให้ใครเพราะว่าตอนนี้ รัสเซียก็ยังไม่สามารถนะครับยิงเครื่องบิน เอฟ สิบหก ได้ตกสักลำแต่ที่มันตกนั้นมันอาจจะเกิดความผิดพลาดของทางฝั่งยูเครนเองท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้มันยังมีรายงานนะครับว่าถ้าเผื่อในเรื่องของรถถังอเมริกานี่แหละครับถ้าเผื่อมีใครสามารถทำลายได้นะครับทางฝั่งของรัสเซียเขาบอกว่าจะให้เงินรางวัลเหมือนกัน ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ของการมาของมิราจ สองพัน ห้า นี่แหละครับมันจะไปเสริมสมรรถนะเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ตอนนี้เริ่มมีประจำการมากขึ้นเนเธอร์แลนด์ก็มีรายงานนะครับว่าเมื่อวานนี้ก็มีการจัดส่งเพิ่มมากขึ้นจากที่กำหนดไว้ ยี่สิบสี่ ลำตอนนี้เนเธอร์แลนด์น่าจะเป็นเพียงชาติหนึ่งนะครับที่ส่ง เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนมากที่สุดตอนนี้ เอฟ สิบหก ยูเครนน่าจะมีเกินเกือบ ยี่สิบ ลำแล้วนะครับจากหลายๆประเทศที่มีการส่งมอบให้ในการใช้งาน สถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนในปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญเกิดขึ้นในเรื่องของเครื่องบินรบเราอาจจะได้เห็นเครื่องบินมิราจ สองพัน ห้า เครื่องบิน เอฟ สิบหก นี่แหละครับใช้ขีปนาวุธโจมตีเข้ามาในด้านบริเวณชายแดนของยูเครนเองนี่แหละครับบริเวณด้านตะวันออกนะครับโดเนตลูฮันเคอร์ซอนซาโปริเซียรวมถึงบริเวณแคว้นไครเมียนี่แหละครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าพักหลังเนี่ย รัสเซียเริ่มนำเครื่องบินรบนำระบบป้องกันต่างๆมาไว้ในพื้นที่แถบนี้มากขึ้นขณะเดียวกันมันก็มีรายงานการโจมตีจากโดรน เอฟ พี วี ของยูเครนนี่แหละครับสามารถไปโจมตีไปทำลายในเรื่องของ ระบบป้องกันต่างๆเคลื่อนที่ต่างๆที่นำมาวางรังไว้ในพื้นที่ชายแดนยูเครนท่านผู้ฟังครับจุดเปลี่ยนสำคัญที่มันเกิดขึ้นในสงครามปัจจุบันสงครามยูเครนนี่แหละครับจุดเปลี่ยนสำคัญที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือการมาของโดรน เอฟ พี วี ในช่วงกลางปีจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละครับการมาของโดรน เอฟ พี วี เป็นจำนวนมากมันทำให้เกิดความเสียหายไปทำลายทั้งเรื่องรถถังยานเกราะระบบป้องกันภัยทางการต่างๆขณะเดียวกันมันก็สามารถโจมตีเข้าในไปด้านลึกของ รัสเซียได้โดยเฉพาะเป้าหมายที่เป็นคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันนะครับเรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยโดรนของยูเครนสามารถโจมตีคลังน้ำมันหรือว่าโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเผื่ออุปกรณ์พร้อมเพราะว่ารัสเซียไม่สามารถป้องกันยุทธศาสตร์ต่างๆเหล่านี้ในขณะเดียวกัน จุดเปลี่ยนสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นก็คือการที่ยูเครนนี่แหละครับสามารถบุกตะลุยเข้าไปยึดดินแดนของรัสเซียได้ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับปฏิบัติการครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีจากการที่ยูเครนสามารถนำกองกำลังมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ปี สองพันสิบสี่ ที่รัสเซียนี่แหละครับไปยึดดินแดนของไครเมียนะครับในปี สองพันสิบสี่ เพราะนั้นมันถือว่าเป็นการตอบโต้ครั้งแรกที่ที่ยูเครนสามารถยึดดินแดนของรัสเซียได้ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์นับจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับ แปด เดือนแล้วนะครับ หก เดือนแล้วนะครับที่ยูเครนสามารถยึดพื้นที่ ดินแดนของรัสเซียได้ซึ่งก่อนเริ่มต้นในการยึดนี่แหละครับ สามารถยึดได้ถึงร้อยหมู่บ้านและก็พื้นที่กว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ตารางกิโลเมตรในช่วงแรกท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ปัจจุบันแม้ว่า รัสเซียจะพยายามผลักดันกองกำลังยูเครนออกนะครับรวมถึงการมีการมาของทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับซึ่งรัสเซียก็หวังที่จะให้ทหารเกาหลีเหนือนี่นะครับเป็นจุดเปลี่ยนแต่สถานการณ์มันดูเหมือนว่าจุดเปลี่ยนที่มันเกิดขึ้นกลายเป็นว่า ทหารเกาหลีเหนือ หนึ่งหมื่นสองพัน นายเข้าในสมรภูมิตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมจนถึงกลางเดือนมกราคมนี่แหละครับมันก็เลยมีรายงานว่าคิมจองอึนสั่งทหารเกาหลีเหนือออกจาก พื้นที่แนวหน้านะครับเนื่องจากการสูญเสียเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันกองกำลังรัสเซียก็มีการสูญเสียบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับนับตั้งแต่สงครามในเคิร์ดมันเริ่มขึ้นหกเดือนนี่แหละครับมันมีรายงานนะครับว่าทหารรัสเซียนั้นมีที่สูญเสียชีวิตและก็บาดเจ็บถึง สี่หมื่น นายในจำนวนนี้เนี่ยครับ หกหมื่น พัน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหกพัน นายนะครับที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติการที่เมืองเคิร์ดสถานการณ์ที่เคิร์ดนี่แหละครับเพื่อปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนั้น ยูเครนบอกว่าเพื่อป้องกันการโจมตีครั้งใหม่ของรัสเซียต่อภูมิภาคซูเมียและก็ภูมิภาคคูคาคีฟของยูเครนซึ่งเซเลนสกี้บอกว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนั้น เพื่อเปิดแนวรบใหม่การที่รัสเซียเปิดแนวรบใหม่ในภูมิภาคคาคีฟเนี่ยครับและก็ลุกได้หลายสิบกิโลเมตรโดยเฉพาะที่เมืองวอฟชานนี่แหละครับมันถูกทำลายจนสิ้นซากถ้าเผื่อว่าหากว่ารัสเซียยังสามารถยึดพื้นที่ยูเครนได้นี่นะครับรัสเซียอาจจะโจมตี กรุงเมืองคาคีฟได้โดยใช้กระสุนด้วยปืนใหญ่เพราะนั้นมันก็เลยทำให้ยูเครนนี่แหละครับต้องเปิดปฏิบัติการยึดพื้นที่เมืองเคิร์ดก่อนก่อนที่รัสเซียจะมายึดเมืองซูมีต่อไปเพราะว่าซูมีนั้นก็อยู่ในแผนการที่รัสเซียจะไปยึดเพิ่มเติมจากคาคีฟถ้าเผื่อยึดคาคีฟสำเร็จนะครับเพราะนั้นถ้าเผื่อยูเครนไม่ปฏิบัติการอะไรนี่แหละครับมันจะทำให้พื้นที่ของยูเครนนั้นต้องสูญเสียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นที่ไปยึดที่เมืองเคิร์ดนี่แหละครับมันจึงการเป็นการป้องกันดีที่สุดซึ่งยุทธศาสตร์ของ ยูเครนที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นนั้นก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงและก็มีผู้คัดค้านมากมายไม่เห็นด้วยมากมายแต่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับมันกำลังกลายเป็นว่ายุทธการที่เคิร์ดเมืองเคิร์ดนี่แหละครับมันกำลังจะกลายเป็นหัวข้อสำคัญในการเจรจาถ้าเผื่อมันมีการเจรจาเกิดขึ้นเมืองเคิร์ดก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจานั่นก็หมายความว่ายุทธวิธีหรือว่าแนวคิดของยูเครนในการยึดเมืองเคิร์ดนี่แหละครับเพื่อป้องกันเมืองซูมีและก็สามารถลดความสามารถของรัสเซียลดแผนการต่างๆของรัสเซียจากก่อนหน้านี้ที่รัสเซียบุกตะลุยอย่างหนักยึดพื้นที่อย่างหนักทำให้รัสเซียต้องแบ่งกำลังคนออกจากด้านตะวันออกนี่แหละครับมาเสริมด้านทางตอนเหนือโดยเฉพาะที่เคิร์ดมันทำให้ความสามารถของรัสเซียลดลงอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ กับการมาของกองทัพโดรนนี่แหละครับมันดูเหมือนว่าสองอย่างนี่แหละครับมันเอื้อประโยชน์ต่อกันซึ่งทำให้ทหารรัสเซียต้องสูญเสียบาดเจ็บนะครับจากโดรนกามิกาเซ่นี่แหละครับรวมถึงพื้นที่ที่เคิร์ดนี่แหละครับที่ทหารยูเครนยังสามารถรักษาพื้นที่ได้แม้มันจะไม่เหมือนเดิมไม่สามารถยึดพื้นที่เป็นร้อยหมู่บ้านเหมือนเหตุการณ์ที่มันเริ่มต้นการที่มันยังรักษาพื้นที่ได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันนี่แหละครับพร้อมกับการที่รัสเซียหวังที่จะยึดพื้นที่คืนอย่างหนักเหมือนกันแต่ยูเครนก็สามารถผลักดันเอาไว้ได้มันก็เลยทำให้กลายเป็นข้อได้เปรียบในปัจจุบันท่านฟังครับในเรื่องความเสียหายของ กองทัพรัสเซียนอกจากสูญเสียกำลังทหารกว่า สี่หมื่น นายแล้วนะครับในเรื่องการสูญเสียอุปกรณ์นี่นะครับมันก็มีรายงานนะครับว่ารัสเซียสูญเสียรถถังไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคันรถหุ้มเกราะหกร้อยแปดสิบเก้าคันปืนใหญ่ สามร้อยแปดสิบหก ระบบนะครับจรวดหลายลำกล้อง สิบสอง ระบบนะครับระบบป้องกันภัยอากาศ สิบสอง ระบบเครื่องบิน หนึ่ง ลำนะครับเฮลิคอปเตอร์ สาม ลำและก็รถขนส่งทางทหารต่างๆรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆอีกพันกว่ารายการนั่นแสดงให้เห็นนะครับว่าปฏิบัติการรุกของเคิร์ดยังคงเป็นตัวอย่างของกลยุทธ์ทางการทหารที่สำคัญที่ฉับพลันซึ่งดูเหมือนเป็นกลยุทธ์ที่ไม่สมดุลนะครับและประสบความสำเร็จอย่างสูงซึ่งกลยุทธ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับมันสร้างความสูญเสียครั้งใหญ่ให้กับรัสเซียที่เป็นจำนวนมากขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ยศเคนยูเครนยึดครองพื้นที่ในการรบได้เพิ่มขึ้นท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานนะครับว่าประชาชนชาวรัสเซียเนี่ยนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากการยึดพื้นที่เมืองเคิร์ดครั้งนี้เนี่ยครับมันมีจำนวนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนในเมืองเคิร์ดขณะเดียวกันมันก็สร้างความกระแสไม่พอใจให้กับประชาชนชาวเคิร์ดนะครับต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นและเพราะความไม่สะดวกที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับมันก็เลยแสดงความไม่พอใจขึ้นเรื่อยๆจนมีการประท้วงเกิดขึ้นในเดือนมกราคมซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการประท้วงในเรื่องของประชาชนชาวรัสเซียท่านผู้ฟังครับปูตินนั้นดูเหมือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยครับปูตินนั้นถูกบังคับให้ความสำคัญกับความพยายามในเรื่องของทางทหารเป็นลำดับแรกเพราะนั้นเขาจึงไม่ค่อยสนใจความเดือดร้อนของประชาชนเนื่องมาจากว่ากองกำลังทหารของปูตินปัจจุบันนี่นะครับอยู่ในสภาพหมดแรงและดูเหมือนว่าเขาก็มุ่งเน้นในการที่จะยึดครองยูเครนมากกว่ายึดคืนดินแดนเคิร์ดเพราะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี่แหละครับรัสเซียจึงมุ่งหวัง
Sovereignties,
ยึดครองพื้นที่ในด้านตะวันออก ให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะที่
uh, they won't last. It will
โดเนตลูฮันเค
be over in one and a half or two months uh,
อร์ซอนซาโปริเซียนี่แหละ ครับรัสเซียก็มี การทุ่มทหารอย่างมาก
in this regard. Uh,
มีการนำอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าในพื้นที่อย่างมากแต่ก็ถูกต่อต้านจากทางฝั่งของ
Ukraine's sovereignty is Western sovereignty altogether.
ยูเครนนะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าการเจรจากับทรัมป์เนี่ยแหละครับถ้าเกิดเกิดขึ้นเนี่ยแหละครับปูตินนั้นตอนนี้ดูเหมือนมีเงื่อนไขเดียวก็
So Ukraine's Western sovereignty, while wanting peace, is
คือ
straightforward, as I've been telling you,
ยึดยูเครนและก็ปกครองยูเครนเหมือนที่ทำกับเบลารุสใน
according to the Biden administration,
ปัจจุบัน
they can find a legal pathway
ซึ่ง ดูเหมือนว่าเซเลนสกี้กับยุโรปนี่แหละครับคงไม่ ยอมให้ปูตินนะครับทำได้ตามอำเภอใจ
according to these legal technicalities,
อย่างแน่นอน
including by banning, by canceling this law.
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ